ผมบอกเลยดีดนิ้วแปะเลย ว่านี่คือ
อืม
McIntosh Way ที่เขาให้ลูกค้าอัปเกรดที่จะเล่นในระบบ ไบแอมป์ โดยที่ทุกอย่างง่าย
อืม
และก็สะดวกในการที่จะเล่น
พูดง่ายๆว่า C สองพันแปด กับ C ห้าสิบห้า เนี่ย
ครับ
ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากเล่น ไบแอมป์ ที่สมบูรณ์แบบที่สุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ สวัสดีครับ ก่อนเข้าชมเนื้อหาในคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง ให้ช่องของเราด้วยครับ
คุณผู้ชมครับ McIntosh นะครับเป็นแบรนด์เครื่องเสียงระดับ High End นะครับที่มีพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งนะครับ เราจะเห็นว่าหลายๆ ครั้งนะครับที่ผมมาทำคลิปที่บริษัท เค เอส Sun Group เนี่ยครับเราจะเห็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับแล้วมีแนวทางใหม่ๆในการนำเสนอของ McIntosh อยู่เรื่อยๆนะครับซึ่งในแนวทางใหม่ๆนั้นน่ะ McIntosh ก็ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ในการใช้งานของคนเล่นเครื่องเสียงนะที่ต้องการคุณภาพสูงสุด วันนี้ก็เช่นกันครับผมอยู่ที่โชว์รูมของ KS Home Entertainment Plus นะครับสาขารัชดานะจะมาพูดคุยกับทางคุณณัฐพงษ์ คึมยราชนะครับผู้จัดการโชว์รูมถึงผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับเป็น Preamp รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของ McIntosh นะครับก็คือรุ่น C สองพันแปด นะครับเป็น Preamp หลอดนะครับขณะเดียวกันก็จะมีคู่แฝดนะก็คือตัวรุ่น Pre C ห้าสิบห้า นะครับแต่ว่าที่เอามาโชว์นี้ก็คือปี สองพันแปด ก่อนเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าปี สองพันแปด มีมีจุดเด่นอย่างไรแล้วก็ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์อะไรนะครับสวัสดีครับคุณณัฐพงศ์ครับ
สวัสดีครับพี่อุ้มครับ
ครับผมนะฮะเมื่อกี้คุณณัฐพงศ์เล่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ
ครับผม ใช่ครับก่อนที่จะเข้ามาก็เราได้คุยรายละเอียดหลายอย่าง
อืม ครับผม
ตอนนี้ McIntosh ก็ได้ออกปรีรุ่นใหม่มาซึ่งเขาจะออกมาเป็นคู่แฝดนะครับ
ครับ คู่แฝดกันนะฮะ
อ่า C สองพันแปด อันนี้จะเป็น Tube
เป็นหลอดเนาะ
อ่าแล้วก็ C ห้าสิบห้า ซึ่งก็เป็น Solid
เป็น solid state
ซึ่งเขาจะออกมาคู่กัน
คู่กัน
ถ้าก่อนหน้านี้ก็จะเป็น C สองพันเจ็ด ที่เป็นหลอดแล้วก็
ครับ
C ห้าสิบสาม เป็น Solid State
อ่าครับผมครับ
นะครับเขาเรียกว่าเป็นคู่แฝด
ครับผม
นะครับ
จาก C สองพันเจ็ด นะครับ
ครับ
มา สองพันแปด เนี่ย
ครับ
มันก็จะมีจุดเปลี่ยนหลายๆจุดเลยใช่ไหมครับ
แน่นอนฮะ คืออันดับแรกเลยหนึ่งเนี่ยคือเสียงเปลี่ยนแน่นอน
ครับ อืม
เปลี่ยนในทางที่ดีขึ้น
ครับ
ถ้าเราฟังเทียบกัน
อ่า
เราก็จะฟังออกว่า C สองพันแปด มันดีกว่า
ดีกว่า
ในส่วนของฟังก์ชันเนี่ย
อืม
เปลี่ยนไปเยอะมากเพื่อที่จะรองรับในการอัปเกรดในการเล่น
อืม อ่า
คุณสามารถที่จะต่อยอดได้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลงลึกในรายละเอียด
อ่าฮะ
นะครับ ในส่วนของ DAC เดิมที่อยู่กับ สองพันเจ็ด สองพันแปด เขายังให้ DAC ที่เป็นในภาคของ Digital Input ก็ยังให้อยู่เหมือนเดิม ในส่วนของ Phono ซึ่ง สองพันเจ็ด เนี่ยก็จะมี Phono เอ็ม เอ็ม และ เอ็ม ซี ให้เราได้เลือกเสียบสายข้างหลังเพื่อที่จะเล่น
ครับ
แต่ C สองพันแปด คุณสามารถที่จะต่อ Phono หนึ่ง หรือ สอง ก็ได้ แล้วก็มาตั้งค่าเครื่องให้รองรับ เอ็ม เอ็ม หรือ เอ็ม ซี ที่หน้าเครื่องได้
ก็คืออย่าง สองพันเจ็ด ก็คือมี Input เอ็ม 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 ซี แต่ว่าจะ
ใช่ครับ
fix ไว้แต่
ใช่ครับ
สองพันแปด ก็คือเลือกว่าจะให้เป็น เอ็ม เอ็ม ทั้งคู่หรือ เอ็ม ซี ทั้งคู่
ใช่ครับ
ก็คือมันจะมีโหมดในการปรับเลือกได้
ใช่ครับ
ก็ทันทันสมัยขึ้นพูดง่ายๆและตอบรับการใช้งาน
การใช้งานที่มันสะดวกมากขึ้น
อือฮึ
ที่ C สองพันเจ็ด ไม่มีแต่
ครับ
C สองพันแปด เขาให้มาก็คือตัวแอป
ฮะ
Control
ครับ
ฟังก์ชันพวกรีโมทต่างๆนะครับ ซึ่ง
อืม
เวลาเรากดเข้ามาเขาก็จะให้เลือกว่าเราจะเลือกใช้กับ pre รุ่นไหน ซึ่งปัจจุบันนี้เขารองรับ C สองพันแปดกับ
ครับ
ห้าสิบห้า ก่อน
อืม
ซึ่งคิดว่าในอนาคตก็อาจจะมีรองรับรุ่นอื่นมากขึ้น
ตรงนี้มันมีประโยชน์ยังไงครับ
ก็อย่างที่บอกอะพออายุเยอะมากขึ้นแล้วการมองเนี่ยบางทีระยะที่เรานั่งมา
มัน
ที่นั่งจากตรงโซฟาแล้วมาที่หน้าเครื่องบางที
ครับ
volume เอ๊ะ
เท่าไหร่แล้วใช่ไหมอ่าหรือว่าอยู่อยู่ที่
ดังเท่าไหร่แล้วมันมองมองไม่เห็น
Input ไหนอะไรเงี้ยครับอืมฮะ
ใช่ครับหรืออยู่ input ไหนเนี่ยครับ
ครับอืม
ซึ่งตัวนี้ก็
ก็จะโชว์ก็ก็จะเหมือนเหมือนหน้าจอของตัว
จะโชว์
C สองพันแปดหรือว่า C ห้าสิบห้า
ใช่ครับใช่ครับ
เลย
ใช่ครับ
ครับผมนะ
นะครับพอเรากดเข้าไปเขาก็จะให้เลือกว่าเลือกรุ่นไหน
อืม
อันนี้คือย้ำว่าตอนนี้ยังรองรับ C สองพันแปดกับ
ครับ
ห้าสิบห้า อยู่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องต่อสายแลนใช่ไหมเพื่อที่จะ
ครับ
connect กับแอป McIntosh Control ได้ครับ
ใช่ครับแล้วก็ประโยชน์ของตัวสายแลนนี่คือสามารถที่จะอัพเฟิร์มแวร์ได้
อืม ในอนาคตถ้าถ้ามีอะไรใหม่ๆขึ้นมา
ในอนาคต ถูกครับซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ใช้
ครับ ฮะ
ซึ่งปกติการอัพเฟิร์มแวร์ส่วนใหญ่ก็จะให้ทางเทคนิคเราไปดูที่บ้านหรือบางท่านก็อาจจะยกมาที่
อืม ครับ อืม ครับ
โชว์รูมเพื่อที่จะทำการอัพเฟิร์มแวร์
คือ คือ สองพันแปด นี่ตอบโจทย์ในเรื่องของคุณภาพเสียงและในเรื่องของการใช้งานที่สะดวกและอื่นๆมีอะไรอีกครับ
ครับ ผมจะลงลึกในเรื่องนี้ ซึ่งผมว่ามันเป็นเรื่องที่วิเศษมากๆ
ครับ อือฮึ
เพราะว่าการเล่นเครื่องเสียงเนี่ยนะครับ
ครับ
แน่นอนว่าทุกคนจะต้องมีการต่อยอดมีการอัปเกรดในการที่จะเล่นเครื่องเสียง
อืม ครับ
ซื้อ C สองพันแปด นี้ไป คุณอยากจะอัปเกรดเพิ่ม มันสามารถที่จะรองรับการเล่นระบบ ไบแอม ได้
C สองพันเจ็ด เล่น Bi-amp ได้ไหม
C สองพันเจ็ด ก็เล่นได้แต่เล่นแบบบ้านๆครับ
เล่นได้ คือสมัยก่อนเนี่ย เราเข้าใจว่าการเล่น Bi-amp ก็คือการที่มี Pre out
อ่าครับ
มี อ่ามี pre out สองชุดเนาะ
ครับผม
แล้วเพื่อเอาไปต่อ power amp สองตัว
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแต่เราก็จะมีเจอประสบปัญหาอยู่เรื่อยๆเพราะว่า power amp ที่เราไปเล่นอ่ะมันอาจจะไม่ใช่รุ่นเดียวกัน
อาจจะมีแอมป์วัตต์ไม่เท่ากัน
อ่า
ซึ่งมันก็จะเป็นปัญหา
ครับ
ในการที่ปล่อยสัญญาณออกไป
gain อะไรต่างๆใช่ไหมฮะมันก็ไม่ matching เออ
ไม่เท่ากันเสียงไม่ balance กันเบสโด่งไป
อืม
กลางแหลมโด่งไป
ครับ อันนี้เป็นปัญหาของการเล่น bi-amp มาตลอด
ใช่ซึ่งมันก็เป็นปัญหาให้สำหรับนักเล่น ก็เลย
ครับ
ไม่ได้รับความนิยมหรืออาจจะไม่ค่อยอยากเล่น bi-amp
ครับผม
เท่าที่ควร
อืมอืม
ก็มาเห็นอ่ามาเล่นไมโน mono ซะเยอะ
mono อ่าก็แต่ mono มันก็ได้แค่เพิ่มกำลังอย่างเดียวใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ แล้วก็ใช้ crossover ของลำโพงเป็นตัวตัดความถี่
ครับอืม
แต่ C สองพันแปด วิเศษสุดๆ
ครับ
ในเรื่องของการเล่น bi-amp เพราะเขาจะแยก output ให้ทั้ง High Pass และ Low Pass ที่ด้านหลังนี้ให้ แล้วเมื่อกี้ผมยกตัวอย่าง สมมติว่าลูกค้ามี เอ็ม ซี หกหนึ่งหนึ่ง อยู่แล้ว
ครับ
อยากจะเล่น bi-amp
อ่า
คุณสามารถผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ
อ่าฮะ
อาจจะซื้อ สองเจ็ดห้า
ครับ
บิด mono อีก สอง ตัว
อืม
เพื่อที่จะไปขับกลางแหลม
ครับ
โอเค สองเจ็ดห้า บิด mono มัน หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์
ครับ
หกหนึ่งหนึ่ง มัน หกร้อย วัตต์
ฮะ
เกณฑ์การขยายมันไม่เท่ากันละ
อ่า
ถ้าเล่นแบบเดิมต่อเข้าไปปุ๊บ แล้วก็ใช้ crossover ของลำโพง
ไม่ไม่ค่อยเท่ากันละใช่ไหมครับ
เสียง เสียงไม่เท่ากัน
คือปรับปรับ volume ที่เดียวแต่แบบมันต้องไป control ทั้งทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ C สองพันแปดสามารถที่จะ
ครับ
set up ตั้งค่าเกณฑ์การขยาย output ให้ปล่อยสัญญาณออกไปเท่ากันได้
อืม ก็คือให้มัน match กัน
ถูกครับ
คือแบบไม่ให้เหลื่อมล้ำอะไรพวกนี้
ใช่ครับ
ฮะ
แล้วก็เสียงเนี่ยมันก็จะออกมา
ครับ
smooth
อืม
มันจะฟังออกมาแล้วเขาเรียกว่ามันเป็นการอ่า matching กัน
ครับผมแล้วไอ้ตรงที่ crossover มันก็มันก็เหมือน crossover ที่เราเป็น active crossover เลยใช่ไหมครับแต่ฝังอยู่ในนี้อ่า
ใช่ครับเป็น Active Crossover ความหมายที่พูดมาเมื่อกี้คือในเนี้ย
ฮะ ฮะ
เขามี Network Crossover
อ่า
เพื่อที่จะปรับความถี่ต่างๆ โดยที่เราดูของสเปคลำโพงก่อน
อืมเอาง่ายๆว่ามันจะมี active crossover ที่เราเห็นอยู่ข้างนอกสมัยก่อนนะฝังอยู่ในนี้อีกหนึ่งตัว
ครับครับ ใช่ครับ ย้ำว่าถ้าถ้าในอดีตมันก็จะมี
ครับ
crossover อีกตัวหนึ่งแยกออกมา
อ่าใช่ใช่
แต่ C สองพันแปด
อ่าฮะ
ฝังอยู่ใน
ฮะ
เครื่องออยู่ในนี้เพื่อที่จะรองรับการเล่นระบบ
ในนี้อยู่แล้ว อ่า
bi-amp
อืม
นะครับ สามารถที่จะตั้งค่าเกณฑ์การขยาย
ครับ
output ให้เท่ากัน
อืม อืม
ระหว่างแอมที่ตัวขับกลางแหลมกับตัวที่ขับเบส
ครับ ได้คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมไม่ต้องงงนะเพราะว่าไอ้เรื่องของการ
ครับ ครับ
set up อะไรต่างๆทีมงานของ เค เอส เขาไปจัดการให้แต่ว่าที่เรามาพูดคุยวันนี้เราจะบอกว่าคุณสมบัติเด่นของเขาเนี่ยถ้าคุณผู้ชมนึกแล้วว่าอยากจะเล่น
อันนี้ใช่ครับ ครับ
bi-amp ให้ได้คุณภาพสูงสุด
ครับ
C สองพันแปด กับตัว C ห้าสิบห้า เนี่ยตอบโจทย์ได้อย่างแน่นอนถ้าชอบหลอดก็เลือก C สองพันแปด
ครับ
ถ้าชอบ Solid State ก็เลือกเป็น C ห้าสิบห้า ไปอะไร
ซึ่ง output ปกติเขาก็มีอยู่แล้วสมมุติว่าเราอยากไม่อยากเล่น
อ่า ครับ
bi-amp คือซื้อไปก็ต่อ output ปกติ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของปกติที่มาเล่นอยู่แล้ว
อ่า
แต่ที่ที่ที่ย้ำเมื่อกี้ที่
อืม พิเศษอืม
ที่บอกว่าพิเศษกว่านี่คือการ
ครับ เล่น bi-amp
ที่เราจะอัปเกรดไปเล่นในระบบ Bi-Amp
ใช่นะฮะ
ตัวเนี้ยมี Network Crossover
ครับ
ตัดความถี่ โดยที่เราใช้สเปคของลำโพงเป็นตัวตั้ง
การเล่น bi-amp นี่ดีมากๆสำหรับลำโพงเนาะที่แบบมันมันจะได้เสียงที่ออกมาแบบเต็มประสิทธิภาพ
เราได้ test ในระบบแล้วครับ
ครับ
ผมก็อย่างที่บอกว่าใช้แอมที่ขับเบสเนี่ยมีวัตต์มากกว่าแอมที่ขับกลางแหลมโอเคแน่นอนก่อนที่ยังไม่ปรับไม่ได้ตั้งค่าอะไรเนี่ยเสียงมันฟังยังไงมันก็ไม่ balance กัน
อืม ครับกลางแหลมครับ อ่า ไม่ไม่เออไม่กลืนครับครับ
แต่พอเราได้ตั้งค่าปรับแล้วเนี่ย
อืม
ผมบอกเลยดีดนิ้วแปะเลย ว่านี่คือ
อืม
McIntosh Way ที่เขาให้ลูกค้าอัปเกรดที่จะเล่นในระบบ Bi-Amp โดยที่ทุกอย่างง่าย
อืม
แล้วก็สะดวกในการที่จะเล่น
พูดง่ายๆว่า C สองพันแปด กับ C ห้าสิบห้า เนี่ย
ครับ
ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากเล่น bi-amp ที่สมบูรณ์แบบที่สุดเลยใช่ไหมครับอืม
ใช่ ใช่ แล้วก็มันง่ายในการที่จะอัปเกรดด้วยไงครับว่ามีอยู่แล้ว
ใช่ครับ อืม
ก็ไม่ต้องไปซื้ออ่าไม่ต้องไป
ซื้อแอมใหม่
อ่า
<laughs> ซื้อแอมเพิ่ม
ซื้อเพิ่ม ซื้อเพิ่มเข้ามาอีกตัวหนึ่ง
<laughs> ครับเท่านั้นเอง
คุณก็สามารถที่จะเล่น Bi-Amp ได้แล้ว
อืม
โดยที่เรียกว่าไม่ได้บอกว่าเออจะต้องซื้อแอม McIntosh นะครับอาจจะชอบแอมตัวอื่น
ครับอ่า
หรือชอบกลางแหลมตัวอื่น
ก็คือคือเอาง่ายว่าการ mix and match เนี่ยมันทำได้ง่ายขึ้น
ถูกครับ
เพราะว่ามันมีแบบ active crossover ตรงนี้เข้ามาช่วยจูนให้
ถูกครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับผม โอ้ยอดเยี่ยมมากจริงๆ แล้วก็อื่นๆเนี่ยมันก็จะมี Digital Input ใช่ไหมครับก็มีอะไรบ้างฮะ
อ่า ที่ยังคงไว้เหมือนเดิมก็คือ
ครับ
Input Balance
Input Balance ครับ
นะครับ Input Digital
อืม
อันนี้ก็ยังคงให้หน้าตาไม่ได้เปลี่ยนโฉม ทุกอย่างยังคงหน้าตา
ยังคลาสสิกเหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าข้างในฟังก์ชันการใช้งานมีการปรับ
อืม อืม
แล้วก็สามารถที่จะโหลดแอป McIntosh
ครับผม
มาเป็นรีโมทคอนโทรล
เหมือนว่า McIntosh เนี่ยพยายามเข้าใจผู้บริโภคแล้วเนาะรู้ว่าผู้บริโภคต้องการอะไรแล้วแล้วมีอันมันมีอะไรเป็นข้อจำกัดเพราะฉะนั้นเขาก็ทะลุทะลวงข้อจำกัดตรงนั้น
พี่อุ้มพูดถูก
ฮะ
อ่าถ้าถ้าพี่อุ้มพูดถึงตรงนี้ผมก็จะย้อนไปว่าด้วยประสบการณ์ของ
ครับ
McIntosh เจ็ดสิบห้า ปีแล้ว
ครับ
ทุกอย่างเขาทำมาจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง
อืม
เกิดจากความต้องการของลูกค้าของนักเล่น
ครับ
เขาก็มาพัฒนาผลิตภัณฑ์เรา
ใช่ฮะ
มาในทางที่เขาเรียกว่าเวลาเล่นหรือซื้อไปเล่นแล้วไม่ให้ลูกค้าน่ะ
อ่า อืม
หลงทิศหลงทางในการที่จะ mix and match
อืม ครับ
อะไรสักอย่างหนึ่ง
คือคือมันเหมือนว่าในยุคสมัยหนึ่งเนี่ย
ครับ
เราเล่นไปแล้วเราไปเจอปัญหาอะไรเนาะ
ครับ
McIntosh ก็ออกแบบผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่ๆเพื่อที่จะตอบโจทย์ในการแก้แก้ไขปัญหานั้นแล้วก็คืออย่าง
ครับ
bi-amp เนี่ยการเล่น bi-amp เนี่ยเราเรารู้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรเนี่ยมันก็มีปัญหาตรงนั้นตรงนี้มาตลอดเอออันเนี้ยพอคุณณัฐพงศ์บอกปุ๊บเนี่ยเออแล้วก็แต่อ๋อโอเคปมที่ถูกคลี่คลายละ
ใช่ ถูกครับถูกครับ ถ้าลูกค้ายังไม่มีประสบการณ์ในการที่จะเล่น
ครับ
Bi-Amp
อ่า
ถ้าคุณซื้อนี่ไป
ครับ
อ่าหนึ่งตัวซื้อ Power Amp ไปหนึ่งตัว
อืม อืม
คุณสบายใจได้เลยว่าในอนาคตถ้าคุณอยากจะอัปเกรด
อืม
คุณแค่ซื้อแอมป์เพิ่มเข้าไปตัวหนึ่ง
อืม
คุณก็สามารถที่จะพัฒนาการเล่นจากซิงเกิลเป็นระบบ bi-amp
Bi-amp นะ
ซึ่งระบบ bi-amp เสียงจะออกมาดีกว่าการเล่นซิงเกิล
ก็คือการขยาย system ของเราอะ
ถูกครับ
จะได้คุณภาพเพิ่มมากขึ้น
ใช่ครับ
โดยที่แบบเราไม่เราไม่ต้องหลงทางละคือคือปกติเนี่ยเวลาถ้าเราจะ
ถูกครับ
up อะไรสมัยก่อนนะจะเล่นอะไรแบบเนี้ยคือมันจะต้องไปรื้อระบบเลยอะแล้วต้องเปลี่ยนกัน
โอ้ วุ่นวายมากครับ
เออครับผมอืม
เดี๋ยวยกตัวนู้นเป็นรอง ยกตัวนี้เป็นรอง
อ่า แต่อันนี้ไม่ต้องเลยอันนี้คือมีชุด
ไม่ครับ
basic อยู่แล้วนะ pre หนึ่งตัว
ใช่ครับ
power amp หนึ่งตัว
ครับ
อยาก up ก็ซื้อ power amp เพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง
ถูกครับ
อันนี้รองรับได้อยู่แล้วอืม
ใช่ครับแต่ลำโพงก็ต้องเป็น bi-wire นะครับอันนี้บอก
อ่าลำโพงไวๆครับเพื่อที่จะใช้งานได้นะครับผมคุณผู้ชมครับน่าจะเข้าใจนะฮะกระจ่างแล้วถึงคุณภาพแล้วก็คุณสมบัติของตัว
นะครับ ใช่ครับ ครับ
Preamp McIntosh รุ่น C สองพันแปด นะที่เป็น Pre หลอดแล้วก็รุ่น C ห้าสิบห้า นะครับที่เป็น
ครับ
Solid State แล้วนะครับก็สนใจอย่างไรนะฮะก็มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คุณณัฐพงศ์นะฮะหรือทาง
ครับ
เค เอส
ครับ ก็ก็จะจะฝากไว้นะครับว่าถ้าลูกค้าฟังแล้วอาจจะยังเอ่อยังไม่ค่อยเข้าใจ
อืม ครับ
ก็ติดต่อมาที่ผมได้ หรือติดต่อที่หน้าเพจ Facebook
ครับผม
ของ เค เอส หรือข้อมูลติดตามข่าวสารของ เค เอส ก็เราก็จะมีช่อง YouTube ของ
ชมอ่า
เค เอสเองนะครับ หรือเข้าไปติดตามใน AudioPhile
ฝ่ายใน YouTube ของ AudioPhile ได้ครับแล้วก็จะกระจ่างแต่เอาง่ายๆเลยสรุปสั้นๆว่านึกถึงการเล่น
นะครับ ใช่ครับ
Preamp ที่สมบูรณ์แบบนะครับ
ใช่ครับ
ต้องนึกถึง McIntosh C สองพันแปด แล้วก็ C ห้าสิบห้า ครับผม
เพิ่มอีกนิดนึง
อืม
ช่อง Pass Through ก็ยังคงไว้
อ่า pass เอา pass through อ่า
นะครับสำหรับลูกค้าที่เล่น Home Theater ด้วย
อ่าโอเคเลย
อันนี้ก็ยังคงไว้
แทบจะไม่มีอะไรที่มันแบบไร้ประโยชน์เลยนะคือทุกอย่างนี่มันถูกออกแบบมามาเพื่อการใช้งานจริงๆเลยนะ
ด้วยความเข้าใจของนักเล่น McIntosh เขาทำมาทุกอย่างเพื่อให้ง่ายในการที่คุณจะได้เล่นเครื่องเสียงในระดับ
อืม อืม อืมฮึ ครับ
High End
อืมฮึ
ในราคาที่ไม่แพงจนเกินไป
ครับผมนะฮะและก็อย่าลืมว่าความเทคโนโลยีที่มีหลากหลายนะฮะมันไม่ได้ง่ายอย่างเอ้ยไม่ได้ยากอย่างที่คิดเพราะว่ามีทีมของทาง
นะครับ ครับ
เค เอส Sun นะคอย support ให้ครับผม
ครับผม
โอเคขอบคุณคุณณัฐพงศ์ครับสำหรับวันนี้
สวัสดีครับคุณลุงครับ
ครับ
ก็ขอฝากนะครับถ้าลูกค้าที่ดูคลิปนี้อยู่ อาจจะยังไม่เข้าใจ ก็สามารถที่จะกดติดตาม หรือเข้าไปดูในเพจ Facebook ของ เค เอส นะครับ แล้วก็ทางช่อง YouTube ของ เค เอส ด้วยนะครับ ก็แล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามให้พวกผมด้วยนะครับ